รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของดิฉันคือหนุ่มน้อยไร้แขนทั้งสองข้างตั้งแต่กำเนิด แต่ว่าเขาโตมาด้วยความสู้ชีวิตมากๆ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีมากๆเลยนะคะ ปัจจุบันนี้อายุ สิบแปด ปีแล้วอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ความสามารถที่โดดเด่นของเขาในเวลานี้ แล้วก็ทำรายได้เลี้ยงชีพได้ด้วย ก็คือการวาดภาพศิลปะค่ะ ซึ่งก็ฝึกฝนมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งตอนนี้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะคะ แล้วก็เพ้นท์ภาพสวยๆลงบนกระเป๋าผ้าขายที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูแม่ได้นะคะ และความฝันสูงสุดของเขาในตอนนี้ก็คืออยากเป็นจิตรกร ไปทำความรู้จักกับเขากันสั้นๆ ก่อนที่จะมาพูดคุยกันในช่วงหน้าค่ะ
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง
ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่รอคอยวาสนา คือถ้อยคำที่หลายคนต่างชื่นชมในความขยันและความกตัญญูของนายวรรธณะ คำอินทร์หรือน้องทาม อายุ สิบแปด ปี นักเรียนโรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก แม้จะพิการไร้แขนทั้งสองข้างโดยกำเนิด แต่กลับสู้ชีวิตตั้งใจทำงานหาเงินช่วยแม่
ตั้งแต่ที่พ่อผมทิ้งไปก็คือ ทางที่บ้านก็ไม่มีรายได้เลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจ วาดภาพเพื่อทำการหารายได้เข้าครอบครัวแล้วก็ เลี้ยงดูคุณแม่ครับผม ก็พยายาม ทำงาน หนักขึ้นเพื่อที่จะหารายได้มา ให้ทางที่บ้านครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ผมลำบากมากครับผมไม่มีกินเลยครับผม
ด้วยฐานะทางบ้านทำให้น้องทามสงสารแม่ จึงอยากทำงานเพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัว และส่วนหนึ่งเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยในอนาคตอันใกล้นี้ ทำให้ตั้งแต่อายุ แปด ขวบ นิ้วเท้าทั้งสิบจึงฝึกสัมผัสกับพู่กันมาโดยตลอด เท้าทั้งสองข้างจึงทำหน้าที่ไม่แตกต่างจากมือทั้งสองแขน แม้จะยากเย็นในช่วงแรก แต่เมื่อผ่านมากว่า สิบ ปีการฝึกฝนทุกวันหลังเลิกเรียนได้กลายเป็นความชำนาญมากขึ้น จึงนำไปขายบนช่องทางออนไลน์ตามลวดลายที่ลูกค้าชื่นชอบ
ผมเรียนใน YouTube บ้าง แล้วก็จะมีอาจารย์สุวัฒน์บุตรเมืองครับ เป็นคนสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าสั่งลายมาให้ผมทำครับผม ก็ทำตามที่ลายลูกค้าต้องการครับศิลปะเป็นสิ่งที่สวยงามครับ แล้วก็ ทำให้ผม ใจเย็นขึ้นนะครับผม แล้วก็เวลาวาดภาพออกมาก็จะรู้สึกว่า สบายใจครับ
ผลงานของน้องทามส่วนใหญ่จะวาดรูปบนกระเป๋าผ้าลดโลกร้อน และวาดลวดลายสวยงามบนแก้วน้ำ จำหน่ายเริ่มต้นเพียง ห้าสิบเก้า บาท น้องทามเล่าว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถช่วยแม่หาเงินแบ่งเบาภาระของครอบครัว ทำให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวค่อยๆดีขึ้น พร้อมฝากถึงลูกค้าให้ระมัดระวังมิจฉาชีพ แอบอ้างเปิดเพจปลอม หากสนใจอุดหนุนให้สั่งจากเพจจริง ที่มียอดผู้ติดตามกว่า สี่พัน คนเพจนี้เท่านั้น
ใจผมก็สู้ครับผมนะมันอยู่ที่ใจครับพี่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมอย่าท้อครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ช่วยกันอุดหนุนนะครับ หรือว่าสนับสนุนผมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากครับผม
ทุกๆวันน้องทามและแม่จะช่วยกันไลฟ์ขายสินค้า และพูดคุยกับลูกค้าผ่านทางออนไลน์ โดยมีคุณแม่ซึ่งเป็นกำลังใจสำคัญคอยเคียงข้าง ทำหน้าที่เป็นแอดมิน และช่วยดูแลน้องทามในทุกๆด้าน
สนใจกระเป๋าแบบสกรีนครับ แต่ขอเป็นโลโก้ตัวเองได้ไหมครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ครับ ได้ครับ นะครับคุณพี่ครับผมตอบไปแล้วนะครับผม ครับผมผมตอบไปแล้วนะครับ
แม่รัก น้องทามค่ะและภูมิใจแล้วก็อยากจะบอกให้น้องทามสู้ๆไปด้วยกันค่ะ
ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น้องทามคือหนึ่งในคนไทยหลายล้านคนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทอดพระเนตรภาพของน้องทาม ที่แม้จะพิการไร้แขนทั้งสองข้าง แต่กลับมีหัวใจนักสู้ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานจักรยานที่เหมาะสำหรับผู้พิการไร้แขน เพื่อปั่นได้สะดวกขึ้นให้กับน้องทามและมีพระราชกระแสรับสั่ง ทรงชื่นชมว่า หัวใจเด็กคนนี้มีสีธงชาติ และแผ่นดินที่น่านับถือ
นั่นก็คือเรื่องราวของน้องทาม วรรธณะ คำอินทร์พักกันสักครู่แล้วช่วงหน้าเราจะสัมภาษณ์เขาจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับน้องทาม วรรธณะ คำอินทร์นะคะ สวัสดีค่ะน้องทาม
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับผม
ตั้งแต่น้องทามเริ่มเริ่มรู้จักกับศิลปะ เริ่มชอบศิลปะเนี่ย น้องทามเริ่มต้นยังไง ฝึกยังไงคะ
<coughs>
ตอนแรกผมก็เรียนปกติเนี่ยแหละครับแล้วมีวิชาหนึ่งเป็นวิชาคอมครับผมเขาให้วาดรูปเอ่อในโปรแกรมครับผมในคอมครับ ผมก็
ค่ะ
ลงวาดภาพแข่งกับเขาครับผมก็ได้รางวัลที่ห้ามาครับหนึ่งในห้าครับผมครับผมแล้วก็เลยว่ามีครูเขาเห็นแววครับเขาก็เลยอ่าให้ผมลองมาฝึกวาดบนกระดาษอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะนำตัวผมไปแข่งขันศิลปะหัตถกรรมครับผมก็ลองไปแข่งก็ได้ชนะเหรียญทองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับผมทั้งระดับเอ่อกลุ่มแล้วก็จังหวัดแล้วก็ระดับภาคครับผมก็แข่งลงแข่งขันมาเรื่อยๆแล้วก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆเลยครับผม
โอ้โฮ
แล้วจากการที่วาดภาพในคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็มาวาดภาพจริงในกระดาษ ทีนี้เราก็ต้องต้องฝึกเท้าให้มันแข็งแรงขึ้นหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับผมก็เพราะว่าเอ่อถ้าเป็นในโปรแกรมเนี่ยมันก็จะง่ายครับผมแต่ถ้าเป็นในกระดาษเนี่ยมันตอนแรกก็ใช้สีไม้ครับผมสีไม้มันค่อนข้างยากเพราะว่าเวลาระบายมันต้องลงน้ำหนักเข้มน้ำหนักอ่อนเนี่ยครับเวลาถ้าลงน้ำหนักเข้มก็ต้องกดแรงๆบางทีกดแรงๆก็จะปวดนิ้วเท้าเงี้ยครับผมกดนานๆเงี้ยครับผมใช่ผมก็พยายามฝึกให้แบบว่าคล่องแล้วก็ให้แบบนะครับมันก็ชินมาเรื่อยๆมันก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรครับผมก็ทำได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้ใช้ได้ทั้งเท้าขวาเท้าซ้ายไหม หรือว่าเราต้องใช้ใช้เท้าขวาวาดเป็นหลักหรือยังไง
งานละเอียดละเอียดก็จะใช้เท้าขวาครับผมแต่ถ้าเป็นงานแบบว่าลองสีพื้นหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเท้าซ้ายก็ใช้ได้ครับผม
<sighs> วาดภาพได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาเลย
ใช่ครับผม
<laughs> เก่งมากๆ แนวภาพที่น้องทามชอบวาดมากที่สุดคืออะไร
เป็นแนวกาแล็กซี่แล้วก็เป็นแนวแบบว่าพวกวิวธรรมชาติแบบว่าอะไรประมาณเนี้ยผมจะชอบออกไปทำตามที่สถานที่ต่างๆครับผมผมก็พยายามดูแล้วผมก็วาดตามครับผม
การวาดภาพของเราเนี่ยเริ่มหาเงินได้เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ทามจำได้ไหม
เอ่อก็เป็นช่วงโควิดครับผมช่วงโควิดก็คือ เอ่อก็ลำบากครับผมก็ไม่ค่อยจะมีกินเท่าไหร่ครับผมก็แม่ก็เลยเอ่อพูดขึ้นมาว่าลองเอาไปซื้อกระเป๋าผ้ามาเพ้นท์กันไหมอะไรเงี้ยซื้อถุงผ้ามาเพ้นท์กันอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะได้ครับผมก็แม่ก็ไปลงทุนซื้อกระเป๋ามาให้สักสิบยี่สิบใบครับผมผมก็ลองเพ้นท์เพ้นท์ดูครับผมแล้วก็ลองโพสต์ขายใน Facebook ครับผมก็มีคนสนใจเข้ามาติดต่อมาครับผมผมก็เลยเอ่อซื้อมาทำเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมจนตอนนี้ก็สร้างเป็นเพจ Facebook ขายของครับผมก็ตอนนี้ก็ลูกค้าอุดหนุนเข้ามาเยอะมากครับจนผมจนตอนตอนจนตอนนี้ผมทำไม่ทันแล้วครับพี่
<laughs> จาก จากที่เดือดร้อนนะ อยากจะหาเงินช่วยแม่หน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปรากฏว่าตอนนี้ทำไม่ทันเลย
ใช่ครับ
อยากจะ อยากจะมีสัก สักสิบเท้าแล้วตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออ น่า น่ารักมาก ขายใบหนึ่งเท่าไหร่กระเป๋าเพ้นท์ ภาพวาดของน้องทาม
เอ่อจะมี ราคาตามไซส์ผมไซส์ไซส์เล็กสุดก็จะอยู่จะเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์ผมจะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทครับผมถ้าเป็นกระเป๋าเอ่อใหญ่ใหญ่กว่า เอ สี่ นิดนึงก็จะราคาหกสิบเก้าครับผมแต่ถ้าเป็นงาน paint จะอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทครับพี่ ก็จะมีราคา
ค่ะค่ะ
up ไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ แต่เห็นมันมีลวดลายมากมายหลายแบบนะ ก็คือทั้ง ทั้งที่เราอยากจะวาดเองกับทั้งที่ลูกค้าสั่ง สั่งได้ด้วยถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับผม
ส่วนใหญ่เขาจะสั่งวาดลายอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแนวพวกสัตว์พวกรูปหน้าคนหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรูปหน้าสัตว์ครับ
ค่ะ น่ารักน่ารักแนวอย่างนี้ อ่า ค่ะ แล้วพอตอนหลังเนี่ย นอกจากเพจ Facebook ของน้องทามแล้วนะคะ ก็ยังมีแพลตฟอร์มอื่นๆด้วย น้องทามก็เริ่มไปใช้ TikTok แล้วน้องทามก็เริ่มมีการไลฟ์อะไรต่างๆเนี่ย ตอนหลังที่ไลฟ์คล่องเลยนะ ทามฝึกยังไง
<chuckles> แล้วแรกผมเป็นคนก็ผมก็เป็นคนขี้อายครับผมก็พูดไม่เก่งครับผม
เออ ค่ะ
ก็ ก็แม่ก็เลยชวนว่าเออมาลองไลฟ์ขายกันดูบ้างไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่าช่วงนั้นออเดอร์เริ่มบางๆลงแล้วนะครับผม แม่ก็เลยชวนว่ามาลองไลฟ์สดกันไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่าแล้วก็อีกอย่างก็เป็นเพื่อการเป็นเป็นการแบบว่าเตือนลูกค้าผมเพราะว่ามันมีเอ่อมิจฉาชีพผมเอา
ค่ะ
เพจผมครับผมไปแอบอ้างครับผมแล้วก็ ลูกค้าครับผม ก็เลยมาไลฟ์สดเพื่อว่าเอ่อเตือนลูกค้าว่าอ่าอันนี้ที่ผมไลฟ์นี่จะเป็นเอ่อเพจของผมจริงๆนะครับผมผมไม่ได้หลอกลูกค้าแต่จะมีอีก
อ้อ อ้อ
เพจหนึ่งก็คือเป็นเพจของมิจฉาชีพครับผม นั่นแหละครับผม
อืม ค่ะ ก็เลยได้ประสบการณ์ ตอนนี้เลยคล่องเลย
ก็ยังยังไม่คล่องแล้วครับผม
ยัง ยังไม่คล่องเหรอ เออ พี่ว่าคล่องแล้วนะ อ่า เดี๋ยวนี้ไลฟ์เก่งขึ้นเยอะเลย
ผมก็เขินๆอยู่ครับ
ทีนี้น้องทามตั้ง ตั้งเป้าว่าจะทำอะไรอย่างนี้ต่อไปไหม คือเช่นจะวาดภาพ ตอนนี้วาดภาพเพ้นภาพลงบนกระเป๋าผ้า แล้วทามคิดจะขยาย ทำเป็นธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราว หรือว่าทำงานศิลปะเนี่ยต่อยอดไปยังไงอีกบ้าง
เอ่อก็คิดว่าน่าจะเอ่อเพ้นต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผมก็ตอนนี้ก็ถ้าได้เข้าเรียนมหาลัยก็จะเอ่อไปฝึกฝนวิชาครับผมไปเรียนรู้กับอาจารย์นะครับผมก็อาจจะมีผลงานที่มีคุณภาพมากขึ้นครับผมแล้วก็จะพยายามไม่ทิ้งเอ่อพวกกระเป๋าพวกอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันเป็นงานที่ทำให้ผมแบบว่าเอ่อมีทุกวันนี้ครับผมถ้าผมไม่เพ้นกระเป๋าขายผมก็ ผมไม่รู้ชีวิตผมจะเป็นยังไงครับผมเพราะว่าช่วงนั้นลำบากมากครับผม อ่าที่ทำให้ผมมีวันนี้ดีขึ้นมาก็เป็นเพราะงานเพ้นท์กระเป๋านี่แหละครับผมผมก็จะพยายามสร้างสรรค์ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็จะพยายามพัฒนาฝีมือแล้วก็ตอนนี้ก็มีเอ่อทำเสื้อขายครับผมเอ่อเสื้อผมจะเอ่อเป็นการแบบว่าวาดเอ่อออกแบบบน iPad นะครับพี่แล้วก็เอามาสกรีนใส่เสื้อครับผม
ค่ะ ก็สร้างสรรค์ผลงานต่อไปเรื่อยๆ ทั้งเป็นผลงานศิลปะที่เราชอบด้วย แล้วก็เป็นผลงานที่สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ขายให้ลูกค้ามาจุนเจือเรา ตอนนี้คือเรียกว่าไม่เดือดร้อนเหมือนตอนช่วงโควิด พี่หนิงถามหน่อย ตอนที่น้องทามบอกว่าตอนนั้นเดือดร้อนมากเนี่ย แทบไม่มีจะกินเนี่ย ตอนนั้นคือมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ช่วงโควิดครับพี่ก็ไม่มีรายได้อะไรเลยครับผมเพราะว่าตอนแรกแม่ก็ขายอาหารตามสั่งครับผมเพราะว่าแล้วก็ช่วงโควิดอะครับเอ่อเขาแบบว่าไม่ให้ลูกค้านั่งกินเงี้ยครับผมก็ทำให้ลูกค้าแบบว่าน้อยลงเงี้ยครับผมก็เลยแม่ก็เลยว่าอ่าหยุดขายครับผมแล้วก็แบบว่าช่วงนั้นก็ไม่มีจะกินครับผมว่าแบบว่ายังไงอะ ก็ ต้องค่าใช้จ่ายเรื่องแบบว่า ค่ากินค่าอยู่แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆครับผมในครอบครัวมันก็ไม่ค่อยจะมีครับผมแล้วก็แบบว่าบางทีกินข้าวผมก็กินข้าวกับน้ำปลาเงี้ยครับผมแล้วก็ ทอดบางทีทอดไข่กินเงี้ยครับผมถ้าทอดไข่ไม่มีก็จะ กินข้าวกับน้ำพริกเงี้ยครับผม ก็ บางทีก็เป็นกับข้าวที่ผมไม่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 แบบว่ายังไง ผมกินไม่เป็นเงี้ยครับผมผมก็ต้องยอมทนกินครับผมเพราะว่ามันไม่มีถ้าไม่กินก็ไม่มีกินนะครับผม ก็เลยต้องแบบว่าอดทนกินครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็ เรียกว่าพึ่งตัวเองได้แล้วเนอะ จากการที่มีฝีมือทางด้านศิลปะ
ใช่ครับ
แล้วก็เพ้นภาพขายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็ได้เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัย และน้องทามก็คงจะเติบโตยิ่งขึ้นเรื่อยๆต่อไปอีกนะคะ จริงๆเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไร หลังจากเรียนจบได้ปริญญามาแล้วอยากทำอะไร
ส่วนตัวก็อยากเป็นเอ่อนักวาดภาพนักออกแบบประมาณนี้ครับผมเพราะว่า อ่าผมชอบในด้านนี้อยู่แล้วครับผมก็ น่าจะเป็นการที่แบบว่าอ่านี่ครับเป็นนักศิลปะนักจิตรกรนี่แหละครับผม
ตอนสมัยน้องทามเด็กๆอ่ะ กว่าน้องทามจะโตขึ้นแล้วก็เข้มแข็งแบบนี้นะ คือวันนี้พี่หนิงเห็นความเชื่อมั่นในตัวเองของน้องทาม เห็นพลังและเห็นความสร้างสรรค์ของน้องทาม แล้วก็สิ่งที่แสดงออกมาเนี่ยมันเป็นเชิงบวกมากๆ ตอนเด็กๆน้องทามเคย เคยมีความรู้สึกเศร้า เคยมีความรู้สึกท้อ เคยมีความรู้สึก เครียดหรือกดดันว่าเราไม่เหมือนคนอื่นไหม ตอนเล็กๆอ่ะ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ่อ ตัวเองด้อยเรื่องอะไรนะครับผม เพราะว่าปกติผมก็อยู่กับคนเวลาเรียนตั้งแต่เด็กๆผมก็เรียนกับคนปกติเงี้ยผม ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติแล้วผมไม่เคยคิดว่าไม่มีแขนเหมือนเพื่อน แล้วก็แบบไม่เคยคิดน้อยใจหรือว่าแบบว่าเอ่อมองว่าร่างกายผมเป็นจุดอ่อนนะครับผม ก็ตอนบางทีอาจจะคิดว่าเอ่อเอ่อร่างกายผมที่ไม่มีแขนเนี่ยครับผมเป็นจุดแข็งของผมนะครับผมเป็นแรงผลักดันให้ผมสู้ครับผม เป็นแรงผลักดันให้ผมสู้ครับผม แบบว่าไม่ยอมท้อไม่ยอมแพ้ครับผมเอ่อเวลาผมตั้งใจทำอะไรผมก็จะพยายามทำให้สำเร็จครับผมจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับผม
น้องทามเป็นเด็กที่คิดบวกมาก และความคิดบวกของตัวเองนี่เองมันถึงผลักดันนะคะ ให้ทั้งฝีมือก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ อยากทำอะไรก็ทำได้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี จึงทำให้น้องทามเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ ไอ้ความคิดบวกแบบนี้เนี่ยนะคะ หรือว่าคิดว่านิสัยหรือบุคลิกภาพของตัวเองในวันนี้เนี่ยได้มาจากไหน
น่าจะได้มาจากคุณแม่ครับผม เพราะว่าคุณแม่เป็นผู้หญิงที่แบบว่าเข้มแข็งมากครับผม เขาสามารถแบบว่าทำตัวเองได้ทุกอย่างครับผม บางทีไม่มีพ่อนะครับผม แม่ก็เป็นคนทำเองหมดทุกอย่างครับผม ขับรถพาผมไปนู่นไปนี่ แล้วก็เป็นคนทำทุกอย่างครับผม เรื่องทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวแบบว่าทุกอย่างครับผม เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ครับผม แม่ผมคือเขาเข้มแข็งมากครับผมก็เลยเอ่อเข้มแข็งครับผม ผมไม่ไม่ยอมแพ้ครับผม เห็นแม่สู้ไม่ท้อผมก็นั่นนะครับผม ผมก็สู้กับแม่ไม่ท้อผมก็จะเข้มแข็งให้มากขึ้นกับแม่ครับผม
สุดยอดค่ะน้องทาม คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะว่าต้นแบบของน้องทาม คนที่ถ่ายทอดวิธีคิดและทัศนคติที่ดีในเชิงบวกแบบนี้ให้กับน้องทาม จนเขาเติบโตอย่างมีคุณภาพแบบนี้ก็คือคุณแม่นั่นเอง เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าจะเชิญพบกับคุณแม่พร้อมกับน้องทามด้วยในช่วงสุดท้ายมาแบ่งปันข้อคิดและแรงบันดาลใจกันค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ นอกจากจะอยู่กับน้องทาม วรรธณะ คำอินทร์แล้วนะคะ ยังจะได้พบกับคุณแม่ผู้ที่เป็นผู้ถ่ายทอดทัศนคติดีๆ แล้วก็เลี้ยงน้องทามมาเปรียบเสมือนทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ เพราะว่าอยู่กันสองแม่ลูกนะคะ ขอเชิญพบกับน้องทามพร้อมกับคุณแม่ดอกรักคำอินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่เป็นยังไงบ้างต้องย้อนกลับไปว่าตอนเด็กๆเนี่ยหลังจากที่ต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลน้องทามอยู่คนเดียวเนี่ยเหนื่อยมากไหมตอนเขาเด็กๆ
เหนื่อยเหนื่อยอยู่ค่ะเหนื่อยแต่ก็คุณแม่ก็ไม่ท้อค่ะเพราะว่ายังไงอะแม่ตั้งปฏิญาณไว้แล้วว่าแม่จะ รักและเอ็นดูน้องทามจะเลี้ยงดูให้เขาแบบสู่สังคมนี้ได้ให้ให้อยู่ในสังคมนี้ได้อะค่ะ แม่ตั้งใจไว้แล้วปฏิญาณตนไว้แล้วอะค่ะ จะทำให้น้องทามเข้มแข็งและจะไม่ให้เขามีปมด้อย
ค่ะ
กับการที่ว่าเขาเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
คุณแม่ต้องต่อสู้กับความรู้สึกอะไรบ้าง หรือว่าต่อสู้กับเสียง พูดจากคนอื่น สายตาของคนอื่น หรือว่าอุปสรรคอะไรบ้าง ขณะที่คุณแม่ต้องเลี้ยงน้องทามขึ้นมาจนโตแบบนี้
อ่าค่ะคุณแม่ก็สู้กับคำพูดของคนอื่นที่ว่าเขาว่าทำไม แม่ต้องปล่อยให้น้องทามไปซื้อของทำไมแม่ต้องต้องใช้น้องทามไปซื้อของลูกลูกตัวเองเป็นแบบนี้ทำไมต้องใช้ลูกอะไรประมาณเนี้ย แต่จริงๆแล้วแม่อยากให้ลูกลูกเนี่ยอยู่อยู่ในสังคมได้คือวันหนึ่งไม่มีแม่อ่า ถ้าอย่างสมมติว่าเราเราไม่ให้ลูกไปสู่สังคมข้างนอกไม่ให้ไปรู้จักใครเลยคือว่าลูกเราก็จะอยู่ไม่ได้ถ้าวันหนึ่งไม่มีแม่ขึ้นมาอย่างสมมติว่าน้องอยากกินอะไรเงี้ยน้องก็จะไม่กล้าเข้าไปแต่ทีนี้คือแม่บอกว่าให้กล้าไปซื้อของแล้วก็ ให้กล้าที่ว่าจะไปเผชิญกับสายตาของคนอื่นใครอยากมองยังไงก็ช่างไม่ต้องไปแคร์เอ่อไม่ต้องไป อะไรอ่ะ เสียความรู้สึกอะไร
ไม่อายไม่เขินไม่ต้องเสียความรู้สึกอ่าแปลว่าคุณแม่เนี่ยไม่เคยเก็บน้องเลย แต่คุณแม่ให้น้องออกจากบ้านให้น้องไปทำกิจกรรมให้น้องไปเรียนหนังสือใช้ไปซื้อของให้ไปอยู่ในโลก
ค่ะ ใช่
ที่มันเป็นความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดูอาจจะดูลำบากอาจจะดูไปไหนเคลื่อนไหวไม่สะดวกเหมือนคนอื่นคุณแม่ก็ปล่อยอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ไปงานวัดงานอะไรน้องอยากเล่นอะไรคือแม่บอกเล่นได้เลย อ่าน้องหนูไม่ต้องไปอายใครหนูไม่ต้องหนูแสดงความสามารถของหนูเลยหนูอยากเล่นอะไรอยากทำอะไรคือทำ
เก่งมากๆคุณแม่
ทำตามใจที่ว่าอยากอยากจะทำ
ค่ะ คำสอนที่คุณแม่พร่ำสอนน้องทามบ่อยๆบ่อยที่สุดเลยเพื่อที่จะหล่อหลอมตัวตนของเขาเนี่ยคืออะไรคะแม่
คือว่าน้องทามต้องอยู่ในสังคมนี้ให้ได้น้องทามต้องพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด อ่าคำเนี้ยแม่แม่แม่สอนตลอดคือน้องทามต้องพึ่งตัวเองให้ได้ สักวันหนึ่งแม่แม่ไม่ได้อยู่กับหนูได้ตลอดอะไรประมาณเนี้ยต้องหาเลี้ยงตัวเองได้
ค่ะ พอถึงวันนี้คุณแม่คุณแม่รู้สึกสบายใจหรือยังคุณแม่รู้สึกว่าถ้าไม่มีเราแล้วเนี่ยทามอยู่ได้แล้วณวันนี้แม่รู้สึกอย่างนั้นแล้วหรือยัง
ค่ะค่ะแม่ก็เริ่มรู้สึกสบายใจแล้วที่ว่าน้องทามอ่าทำได้อยู่ได้แต่ยังยังคือว่ายังยังแม่ยังห่วงอยู่คือยังไม่ถึงฝันจิตรกรเป็นนักวาดภาพอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าเกิดว่าน้องทามเรียนจบเป็นจิตรกรที่ประสบความสำเร็จคุณแม่ถึงจะสบายใจนั่นคือจุดที่เป็นความฝันสูงที่สุดของคุณแม่ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
น้องน้องทามทำได้ไหมลูกน้องทามทำได้ไหม
ได้ครับผมทำได้ครับ
สุดยอดเห็นไหมแม่จะห่วงอะไรเนี่ย ลูกมั่นใจขนาดนี้แม่ต้องมั่นใจในตัวลูกด้วย แม่ไม่ต้องห่วงแล้วดูดูความมั่นใจของทามขนาดนี้เนี่ยคือสุดยอดมากๆอ่ะเป็นเด็กที่คิดบวกแล้วก็มีพลังสร้างสรรค์เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
น้องทามนอกจากที่คุณแม่สอนทามอะนะที่พร่ำบอกตลอดเวลาว่าทามต้องช่วยตัวเองให้ได้นะทามต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้นะต้องหาเลี้ยงตัวเองให้ได้แม่ไม่ได้อยู่กับลูกตลอดนะมีคำสอนอะไรอีกที่ทามจำได้แม่นยำเมื่อนึกถึงคำสอนของแม่
พยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้ แล้วก็พยายาม อ่าอยู่ร่วมคนอื่นให้ได้ แล้วก็ เวลาอยู่คนอื่นเนี้ยพยายามอ่าน้อมถ่อมตน แล้วก็มีน้ำใจต่อคนอื่น ถ้าเรามีน้ำใจต่อคนอื่น เขาก็จะมีน้ำใจกับเรา พยายามแบบว่าช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดอ่า อ่าจะพยายามแบบว่าไม่ทำให้ตัวเองเป็นภาระคนอื่น แล้วก็เป็นภาระของสังคม แล้วก็ผมจะพยายามคอยช่วยเหลือคนแบบว่า อ่า พยายามช่วยเหลือครับผมอ่าบางทีใครแบบว่า อ่ายังไงอ่ะอ่ามีความทุกข์อะไรเงี้ย ผมก็จะพยายามคอยช่วยตลอดแล้วผมผมพยายาม นั่นแหละครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่มี นั่นแหละครับผม เมื่อก่อนผมลำบากครับผมก็ไม่มีใครเข้ามาคอยช่วยเหลือครับผมผมช่วยเหลือตัวเองครับผม ตอนนี้ผมเห็นคนบางคนแบบว่าเขาลำบากหรือว่า อ่ายากจนหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย ผมก็จะพยายามช่วยเท่าที่ผมช่วยได้เต็มที่ครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบว่ามีมีอะไรมากขนาดนั้นผมก็พยายามแบบว่า ช่วยผมช่วยแบบว่าช่วยเท่าที่ผมช่วยได้ครับผม
ช่วยยังไงทามช่วยยังไงมีคนมาขอขอเงินขอยืมเงินหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อ่าแบบว่าบางทีเอ่อมีลุงคนนึงเขามาอ่า ยังไงประมาณแบบว่าขายของไงครับ ขายหน้าเซเว่นอะไรเงี้ย ผมเห็นลุงแล้วผม ก็สงสารครับเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงดึกแล้วครับผมเห็นคุณลุงนั่งแบบว่า ตั้งแต่โอ้น่าจะตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับผมก็เห็นลุงแล้วก็แบบว่าสงสารผมก็เลย เหมาของคุณลุงเนี้ยแล้วก็ให้ทิปลุงไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็บางที
โอ้
แบบว่าเอ่อคนในหมู่บ้านหรือว่าที่ผมเจอเนี่ยผมก็พยายามซื้อของไปให้หรือว่าไปแจกอะไรเงี้ยครับผมผมพยายาม นั่นแหละครับพยายามช่วยเต็มที่ครับผมช่วยเท่าที่ผมทำได้ครับ
โอ
ถึงว่ามั้นจะไม่ได้แบบว่า
ย น่ารักมาก
ใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่ผมก็ให้ด้วยใจครับผม
ค่ะ คือพอถึงวันที่เรามีให้ได้แล้วช่วยได้แล้วเราก็ช่วยคนอื่นแบ่งปันให้กับคนอื่นนะคะโอ้ถึงขั้นเหมาของคุณลุงที่หน้าร้านสะดวกซื้อเลยเนี่ยไม่ธรรมดาแถมทิปให้ด้วยโอ้ป๋ามากเลยนะน้องทามเนี่ยจ่ายค่าน้ำมันรถให้เขากลับบ้านได้ด้วย
ครับ
สุดยอดจริงๆ นี่ก็คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าเราเรามีเราพอเราก็แบ่งปัน นี่คือสิ่งที่น้องทามกำลังทำ
ใช่
ต้องชื่นชมและขอบคุณคุณแม่ที่เลี้ยงลูกได้ดีเหลือเกิน แทนที่บางคนอาจจะมองว่าสมมติว่ามีลูกที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาพิการทุพพลภาพหรือว่ามีข้อบกพร่องทางนู้นทางนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะกลายเป็นภาระของสังคม แต่เปล่าเลย นี่กลายเป็นจะกลายเป็นผู้นำของสังคมในในจุดที่เขาอยู่ได้ด้วยนะแม่นะ สุดท้ายค่ะอยากจะให้ทั้งคุณแม่แล้วก็น้องทามฝากข้อคิดและแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมรายการของเราในวันนี้ด้วยค่ะ อยากจะแบ่งปันพลังยังไงใครที่ท้อใครที่มีเรื่องราวมีความทุกข์มีความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรต่างๆ สองแม่ลูกผู้เข้มแข็งนี่อยากจะแบ่งปันพลังให้คนอื่นยังไงบ้างเชิญได้เลยค่ะ
ก็อยากจะบอกนะครับทุกคนครับผมก็ พยายามสู้ครับผม อย่าไปท้อครับผมไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรต่างๆนะครับผมทุกปัญหามันมีทางออกครับผมแล้วก็พยายามอย่าไปท้อกับมันครับผมต้องพยายามสู้และฝ่าฟันกับมันให้ได้ครับผมสักวันหนึ่ง คุณจะประสบความสำเร็จครับผม นั่นแหละครับผมก็พยายาม มีน้ำใจต่อคนอื่นนะครับผมก็พยายามช่วยเหลือกันครับผมเพราะว่าเราคนไทยด้วยกันครับผมเราเป็นมนุษย์เราไม่ทิ้งกันครับผมพยายาม นั่นแหละครับใจดีช่วยกันเข้าไว้ครับผมเราคนไทยครับพี่พยายามสู้ๆครับผมอีกอย่างผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับผมพยายามสู้เข้าไว้ผมอย่าไปท้อครับผม
คุณแม่คุณแม่ฝากหน่อยค่ะสำหรับคุณแม่คนอื่นๆก็ได้
<laughs> คุณแม่ให้กำลังใจคือสู้ๆต่อไปค่ะแค่นี้แหละค่ะ
<laughs> ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการของคนไทยรายการที่ห่วงใยคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ